7. ม่อนจองจังหวัดเชียงใหม่ พิกัดม่อนจอง อัตราค่าบริการลูกหาบแบบเหมา 800 บาท แต่ไม่เกิน 20 กิโลกรัมนะครับ เฉลี่ย 40 บาทต่อกิโลกรัม จุดชมวิวหัวสิง แลนด์มาร์คของคนรักเขา มีทุ่งหญ้าสีทองในช่วงฤดูแล้ง และดอกไม้ป่าให้ชมในทุกฤดูกาล 8. เขาช้างเผือกจังหวัดกาญจนบุรี พิกัดเขาช้างเผือก อัตราเข้าบริการลูกหาบ 50 บาทต่อ 1 กิโลกรัมทั้งไปและกลับนะครับ เส้นทางสันคมมีดสุดหวาดเสียว ยอดเขาที่สูงที่สุดในอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ 9 เด่นช้างนอนจังหวัดน่าน พิกัดเด่นช้างนอน อัตราเข้าบริการลูกหาบแบบเหมา 3,600 บาท ไม่เกิน 15 กิโลกรัมนะครับ เฉลี่ย 240 บาทต่อกิโลกรัม โหดจนแทบถอดใจ แต่เมื่อถึงจุดหมายได้เจอธรรมชาติที่แท้จริง ก็คุ้มค่ากับทุกๆก้าวที่ก้าวเดิน 10. ทูเลจังหวัดตาก พิกัดทูเล อัตราเข้าบริการลูกหาบ 60 บาทต่อกิโลกรัมทั้งไปและกลับ จุดเช็คอินลับกลางหุบเขา เส้นทางยังสดใหม่ คนที่รักธรรมชาติชอบความสงบต้องลองสักครั้งแล้วคุณจะตกหลุมรัก 11. เปโตะลอซูจังหวัดตาก พิกัดเปโตะลอซู อัตราค่าบริการลูกหาบ 25 บาทต่อ 1 กิโลกรัมทั้งไปและกลับนะครับ เส้นทางธรรมชาติของจริง น้ำตกรูปหัวใจที่สวยงามในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง ราคาที่ระบุเป็นราคาโดยประมาณนะครับสำหรับการไปและกลับต่อ 1 กิโลกรัม ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่และคนในชุมชนด้วยนะครับ ใครเล็งเส้นทางไหนไว้เตรียมเงินให้พร้อม แล้วออกไปสัมผัสธรรมชาติสวยๆของเมืองไทยกันได้เลยนะครับ ถ้าแบกไม่ไหวก็อย่าลืมใช้บริการลูกหาบเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระและสนับสนุนชุมชนด้วยนะครับ